แผงค้าผลไม้ต้อยผลไม้สด ตั้งอยู่ด้านหน้าสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น แผงค้าผลไม้แห่งนี้มีจุดเด่นอยู่ที่คู่สามีภรรยาคือวิรัตแสงแก้ว และอัญญาพรพุทธศรี ทั้งคู่ต่างเป็นแฟนบอลของสโมสรฟุตบอลขอนแก่น เอฟซี ทีมในไทยลีกสอง ในแบบของแฟนบอลพันธุ์แท้ ทำให้ร้านค้าขนาดเล็กแห่งนี้ มีสัญลักษณ์เพื่อบ่งบอกถึงการเป็นแฟนบอลขอนแก่น เอฟซี
พี่ต้อยสวัสดีครับพี่รัฐสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สบายดีไหมครับ
อ๋อสบายดีค่ะ
ครับผม
ทานอะไรดีคะวันนี้
อ๋อเดี๋ยวผมขอแตงโมห้าสิบบาทแล้วกันครับ
ค่ะ แตงโมเย็นๆหวานๆนะคะ
ได้ครับผม
แตงโมค่ะ แตงโมของเราแดงมาก เนื้อหวาน
ด้วยสภาพเศรษฐกิจที่ซบเซา สโมสรฟุตบอลขอนแก่น เอฟซี โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กะสมชนะวงศ์ ประธานสโมสร ได้ทำโครงการที่ชื่อว่า ทีเร็กซ์ฟาร์ม แฟนของเรา ฟาร์มของเรา เป็นการใช้สื่อสังคมออนไลน์ คือเพจของสโมสร เป็นพื้นที่ในการประชาสัมพันธ์ธุรกิจ หรือรับฝากร้าน เพื่อให้แฟนบอลของสโมสรที่ติดตามเพจได้รู้จักและอุดหนุนสินค้า ถือเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
พี่ต้อยครับตอนนี้ที่ร้านของพี่ต้อยเองร่วมโครงการกับสโมสรด้วย
ค่ะได้
โครงการที่เรียกว่าแฟนของเราฟาร์มของเรา
ใช่ค่ะ
ครับผมที่มาที่ไปในการร่วมโครงการนี้คืออะไรฮะ
เอ่อ ในความรู้สึกของตัวเอง คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะคะ
ครับ
ที่ทางสโมสรคิดต้นแบบออกมาเพื่ออ่าเป็นแนวทางที่ทำให้ลูกค้าอ่าได้รู้จักเรามากขึ้นทำให้ยอดขายของเราดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ครับ ครับ
เหมาะสำหรับอ่าเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ
ครับ
ถ้าได้ร่วมโครงการดีๆ หรือว่ามีคนรู้จักเยอะๆ
ครับ
จะทำคอยทำให้เราขายของได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ครับผมเป็นแฟนบอลก็ถือว่าพอสมควรอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับสโมสรด้วย
ค่ะ ก็ถือว่าดีค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ
ครับผม
เพราะว่าใจจริงเนี่ยรักสโมสรนี้มาก
ครับ
คือถ้าอยากมีเออถ้ามีโครงการอะไรดีๆ ที่เอ่อท่านประธานเห็นว่าการที่เราเข้าร่วมโครงการแล้วทำให้เราแบบว่าเอ่อเป็นประโยชน์กับเราอะนะคะเป็นกับประโยชน์กับเราที่เราเป็นแฟนบอลเป็นแฟนคลับ
ครับ ครับ
เราก็อยากจะทำอะไรดีๆเอ่อเพื่อสโมสรบ้าง
ครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นการต่อยอดให้ร้านตัวเองด้วย
ครับ
ค่ะ
ในแง่ของความผูกพันของพี่ของพี่ต้อยและพี่วิรัตเองแล้วเป็นยังไงบ้างครับกับสโมสรขอนแก่น เอฟซี ครับ
เอ่อในทางความผูกพันเหรอคะ รักมาก รักสโมสรมากมากค่ะ
ครับ
เอ่อคือเป็นความรู้สึกที่ดีนะคะ ที่ได้เข้ามารู้จักอ่าสโมสรแห่งนี้
ครับ
เพราะว่าจากแต่ก่อนนี้ไม่เคย ไม่เคยคิดไม่เคยรู้ไม่เคยรู้จักบอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาเจอสโมสรแห่งนี้ทำให้เรารู้สึกว่า ตัวเราเหมือนกับว่า เอ่อยังไงดีล่ะ เหมือนกับว่าเราเราเราเอ่อมีค่าขึ้น
ครับ
เพราะว่า เพราะว่าอะไรไม่รู้ไหมคะเพราะว่าบางที เดี๋ยวนะ เอ่อเหมือนกับว่าท่านประธานสโมสรเนี่ย ท่านเป็นคนที่เหมือนกับ เราได้ฟังความคิด
ครับ
อ่าความคิดเห็นหรือว่า แนวทางการทำทีม
ครับ
มันทำให้เราอยากรู้จักสโมสรแห่งนี้แล้วเราเข้ามา
ครับ
เรารู้ได้เลยว่าเราคิดไม่ผิดที่เรารักสโมสรนี้มาก
ครับ ครับผม
ค่ะมันเหมือนกับว่ามันเป็นครอบครัว
ครับ
ครอบครัวเป็นส่วนหนึ่งของเอ่อชีวิตของเราอะนะคะ
ครับผม
ได้มีเพื่อน
ครับ
อ่าได้มีมิตรภาพที่ดีนะคะก่อเกิด
ครับ
ในสนามแห่งนี้ในสโมสรแห่งนี้อะค่ะ
ครับผม
เอ่อ ถ้าเราไม่รู้จักสโมสรแห่งนี้เราไม่มีครอบครัว
ครับ
เราไม่มีความรักเราไม่มีความผูกพันแต่นี่เรามารู้จัก เรามารู้จักเอ่อครอบครัวใหญ่ครอบครัวนี้นะคะ
ครับ
มันทำให้เรามีความสุข
ครับ
เอ่อชีวิตประจำวัน ของเราเนี่ยมันเหมือนกับมันเหมือนกับอ่า มันเหมือนกับยังไงอะคะ เป็นครอบครัวของเรา
ครับ เป็นส่วนหนึ่งไปแล้ว
เป็น เป็นส่วนหนึ่งไปเลยค่ะ
ครับ
แต่อ่า คือยังไงอะทุกวันนี้เนี่ย ไม่ว่าสโมสรแห่งนี้ จะไปเอ่อ เหมือนกับว่าไปทำการแข่งขันที่ไหน
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ถ้าเราว่างเราก็จะไปตามให้กำลังใจถึงขอบสนาม
ครับ ครับ
นะคะ คือ อ่าเหมือนกับว่า
มันรักไปแล้ว
มันรักอะค่ะใจมันรักรักเดียวไปแล้ว นะคะ
ครับ
มันไม่สามารถที่จะแบบว่าเอ่อ มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะมันเป็นส่วนหนึ่งไปแล้ว
ครับ
นอกจากแผงค้าผลไม้ของพี่ต้อย อัญญาพรพุทธศรีและพี่วิรัตแสงแก้ว สามีภรรยา ซึ่งถือว่าเป็นแฟนบอลขอนแก่น เอฟซี ในแบบแฟนบอลพันธุ์แท้แล้ว ร้านอาหารอีสานที่ชื่อว่าก้อยขมนมโต ซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่เขาร่วมฝากร้านผ่านโครงการทีเร็กซ์ฟาร์ม แฟนของเราฟาร์มของเราร้านอาหารแห่งนี้ร่วมใช้สื่อสังคมออนไลน์ของสโมสร เป็นช่องทางในการโปรโมทร้าน
ก็ก็ดีนะคะ ตั้งแต่มีโครงการนี้ก็จะมีแมตช์แข่งเขาก็จะมีอ่าบัตร ใช่เป็นเป็นบัตรชมของแต่ละแมตช์ที่มาแข่งในขอนแก่นนะคะ
ครับ
มาให้ทางร้านสิบใบให้เราแจกลูกค้า
ครับ
ก็ได้ผลตอบรับดีค่ะบางทีลูกค้าก็โทรมาถามว่าอ่าวันนี้มีแมตช์นี้อ่ามีบัตรมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็มีคนสนใจเยอะอยู่ค่ะ
ครับผม ส่วนตัวลูกบ้านเองรู้สึกแปลกไหมฮะกับการที่ร้านอาหารเข้าไปมีส่วนร่วมกับสโมสรฟุตบอลครับ
เอ่อก็ไม่แปลกนะคะเพราะว่าหลายๆที่เขาก็ทำกันและอีกอย่างก็คือมีแต่คนบอกว่าทางร้านเราไปเป็นสปอนเซอร์ให้กับขอนแก่น
ครับ
เอฟ ซี หรือเปล่าเราเลยบอกว่าเปล่าค่ะมีแต่ขอนแก่น
ครับ
เอฟ ซี ต้องมาเป็นสปอนเซอร์ให้เราเพราะเขาเอาบัตรมาแจกให้เรา
ครับ วันนี้คำว่าฝากร้านก็มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมการตลาด
ค่ะ
ครับ
ก็ทางร้านนะคะก็ยินดีค่ะถ้ามีโครงการอะไรที่เสนอแนะหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งก็คือเราทางร้านก็ยินดีค่ะ
ครับผม น้องลูกบ้านรู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่ทุกๆวันนี้ธุรกิจมันต้องอาศัยองค์ประกอบหลายๆอย่างเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด ต้องสร้างความร่วมมือหรือว่าสร้างพันธมิตร
อ่า ก็มันก็หลายๆอย่างอะค่ะพี่ตอนนี้ก็คือต้องช่วยเหลือกันนะคะ
ครับ
ว่าอะไรช่วยกันได้เราก็ต้องช่วยกันละค่ะเพราะตอนนี้ก็เศรษฐกิจด้วยแล้วก็เรื่องโควิดด้วย
ครับ
หลายๆอย่างด้วยนะคะ
ครับผม อันนี้ก็เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งในการเข้าไปมีส่วนร่วมกับทางสโมสรในการต่อยอดเพื่อสร้างสร้างลูกค้าด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอย่างน้อยๆก็อาจจากคนที่ไม่เคยรู้จักร้านก้อยขมนมโตก็จะได้รู้จักร้านก้อยขมนมโตจากคนที่ไม่เคยรู้จักว่าขอนแก่น
ครับ
เอฟ ซี คืออะไรวันนี้เขาก็จะได้รู้ว่าขอนแก่น เอฟ ซี คืออะไรนะคะ
ครับ
ศาสตราจารย์ดอกเตอร์กสมชนะวงศ์ ประธานสโมสรฟุตบอลขอนแก่น เอฟซี ให้คำจำกัดความที่ว่า ทีเร็กซ์ฟาร์ม แฟนของเรา ฟาร์มของเรา คือสังคมหน่วยย่อยของสโมสรฟุตบอลขอนแก่น เอฟซี สะท้อนถึงการพึ่งพาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
เมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สามปีที่แล้ว
ครับ
ก่อนจะเกิดโควิดเนี่ย เราก็คิดว่าเราอยากมี ทีเร็กซ์ฟาร์ม
ทีเร็กซ์ฟาร์ม ครับ
เราอยากมีพี่น้องที่มาอยู่รวมกัน
ครับ
เศร้าหมองเหมือนกัน กระจายกันไปเศร้าหมองยิ่งเหงานะครับ ก็มารวบรวมความคิดว่าถ้าเรามีร้านอาหาร
ครับ
หน่วยบริการต่างๆ
อืม
อาชีพที่มารวมกันในสนามฟุตบอลเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องที่หนึ่งก็คือได้ปรับทุกข์กัน
ครับ
นะครับ แล้วก็เวลาชนะ
ชนะไปด้วยกัน
ก็ชนะไปด้วยกันนะครับ เป็นกลุ่มเป็นก้อน
ครับ
บ้านไหนบ้านหนึ่ง
อืม
ย่านไหนย่านหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็นั่นคือที่มาของการรวบรวมกิจการต่างๆ ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบ กว่ากิจการ
ครับ
นะครับ มารวบรวมกัน อันที่สองของ ทีเร็กซ์ฟาร์ม ที่ชดเชย ความท้อถอย
ครับ
หรือเวลาสนุกก็อยากจะประกาศให้โลกรู้
ฮะ
นะครับ ก็คือการที่เราได้ ทำบุญทำสาธารณประโยชน์ร่วมกัน
ครับ
นะครับ ซึ่งก็มีโรงพยาบาลสนาม
อืม
ศูนย์พักคอย
ฮะ
โดยเฉพาะขอนแก่นนี่มีประชากรคนป่วยมากที่สุดก็คือโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งเราก็จะไปทำโรงทานบ่อยๆให้มากที่สุด
อืม
ญาติพี่น้องและคนป่วยคือพระ ในทฤษฎีของเรา
ครับ
นะครับ ใครอยากจะมาทำบุญ มาตั้งโต๊ะเลยครับ เรามีบาตรให้คนป่วย
ครับ
เรามีถังมีกะละมังให้ท่านทั้งหลายได้รับความนับถือจากพวกเรา คนให้ก็ได้ให้โดยตรง
ครับ
คนรับ ก็ให้พรสวดมนต์
อืม
โดยตรงนะครับ
ครับ
ก็เป็นศูนย์รวม ทางด้านจิตใจได้นะครับ
ครับ
ก็นั่นคือ ทีเร็กซ์ฟาร์ม อันที่สามก็คืออยากจะให้กิจการต่างๆเนี่ย เกิด circulation economy คือเป็นเศรษฐกิจหมุนเวียน
อืม ครับ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวมีอยู่หกร้านตามนี้นะ
ฮะ
ถ้าซ่อมรถซ่อมจักรยาน
ไปเรื่องนี้เลยนะ
เปลี่ยนยางรถยนต์ก็มีให้คุณนะ
ครับ
ในฐานะที่พวกเรามาอยู่รวมกันก็น่าจะรับรองกันได้
ฮะ
ว่ามีคุณภาพนะครับ ก็เป็นศูนย์ที่ศูนย์รวมที่ผมว่า เป็นที่น่าสนใจสำหรับ ทีมต่างๆ สโมสรต่างๆ ที่เริ่มมาถามเริ่มมาดูงาน
ครับ
อันที่สี่ก็คือเวลาจะตอบแทน ฟาร์มต่างๆ ร้านต่างๆเนี่ย
ฮะ
ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เขาจะได้นำตั๋วของเรานะครับ สี่ห้าใบ
ครับ
ไปตอบแทนลูกค้า
อุปการะผู้
ให้เขา
ครับผม อุปการะคุณ
ผู้มีอุปการะคุณ
ครับ
ให้รู้สึกว่าประชากร ฟุตบอลขอนแก่น เอฟ ซี เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เพิ่มแบบมีนัยยะสำคัญ เพิ่มจากมีรากแก้วคือเพิ่มจากฟาร์มของเรา
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ในเทศกาลต่างๆ เราก็จะให้ gift voucher
อืม
เพื่อจะให้ไปเยี่ยมช็อปของเรา
ครับ
นะครับ ซึ่งมีจำหน่าย ในลักษณะที่ลดราคาพิเศษให้กับฟาร์ม
ฮะ
แน่นอนที่สุดถ้าฟาร์ม หรือร้านต่างๆ เขามีวัสดุอุปกรณ์เสื้อผ้าใหม่ๆแล้ว
ครับ
การโปรโมทสิ่งเหล่านี้ก็ไปที่ลูกค้าของเขา
ครับ
นะครับ ก็อันนี้ก็ทำให้ฟาร์มต่างๆเหนียวแน่น รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของทีม
อืม
เสื้อไม่ดีก็ตำหนิได้ เปลี่ยนได้
ครับ
นะครับ เป็นช่องทางไม่ใช่ว่าต้องไปที่ช็อป เซ็นทรัลขอนแก่นอย่างเดียว
ครับ
นะครับ หรือไปที่สนามกีฬากลางอย่างเดียวนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่า เซ็นทรัลขอนแก่นที่ย้ายให้เรามีทำเลอย่างดีมากในชั้นห้าเนี่ยนะครับ ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่ง
ฮะ
แล้วเขาก็เป็นฟาร์ม เซ็นทรัลขอนแก่นพลาซ่านี่ก็คือฟาร์มใหญ่
ครับ
ของเราเช่นเดียวกันนะครับ
ครับเดอะทีเร็กซ์ขอนแก่น เอฟซี สโมสรฟุตบอลในไทยลีก สอง ได้ทำโครงการที่ชื่อว่า ทีเร็กซ์ฟาร์ม แฟนของเรา ฟาร์มของเรา ด้วยความเชื่อที่ว่าโครงการนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการต่อยอดเพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจ ให้กับเหล่าแฟนบอลของสโมสรที่มีเครือข่ายทางธุรกิจอยู่ในท้องถิ่น ณรงค์กรสุบงกฎถ่ายภาพ โสพลเพชรแท้ คมชัดลึกตะลุยฟุตบอลไทย